สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะพาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์กันนะครับเป็นรถสกูปปี้ไอนะฮะ ตั้งแต่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับหรือว่าแอร์พอร์ตเชียงใหม่นะไปยัง ตลาดแม่มาลัยนะครับอำเภอแม่แตงกันนะครับ เราจะต้องผ่านนะครับด้านซ้ายมือเป็นโรงเรียนวัฒโนนะฮะวัฒโนไทยพายัพนะฮะ ซึ่งตอนเช้าก็จะมีรถมากเลยนะครับในช่วงนี้ อ่าขับไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้แนะนำใช้เลนกลางในการขับขี่นะครับ ถึงแยกนี้ก็เป็นแยกสวนดอกนะครับตรงไปเรื่อยๆนะครับ แยกสวนดอกคือโรงพยาบาลสวนดอกหรือว่าโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นั่นเองนะครับ โอเคตรงไปเรื่อยๆ ซ้ายมือนะครับเราจะผ่านนะฮะ โรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะครับในนี้ซ้ายมือเชียงใหม่รามนะก็ให้ชิดขวานะครับ ตรงนี้เรียกว่าแยกกาดสวนแก้วนะครับจะมี power bar อยู่ตรงด้านหน้านะฮะแล้วก็ชิดขวาแล้วก็เลี้ยวขวาไปนะครับ สังเกตนะฮะซ้ายมือนะครับซ้ายมือจะเห็น เค เอฟ ซี อยู่นะครับ เค เอฟ ซี ตรงนี้จะมีร้าน เหล้าตอนกลางคืนนะครับร้านเหล้าตอนกลางคืนนะชื่อว่า Good Bar นะครับ ที่นี่ก็ผมแนะนำนะถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ผ่านวัดโลกโมลีนะครับ ปั๊มปตทนะครับ แล้วต้องผ่านตลาดช้างเผือกนะครับแถวนี้คือตลาดช้างเผือกนะฮะ คุณสามารถซื้อสุกี้ช้างเผือกได้ตรงนี้นะครับหรือว่าบัวลอยเจ๊ซวงตรงนี้ขาหมูช้างเผือกก็ตรงนี้เช่นกันนะครับ ตลาดช้างเผือกจะมีทั้งตลาดเช้าตลาดเย็นนะครับตลาดเช้าจะเปิดตีสี่ นะตลาดเย็นๆก็จะเปิดประมาณห้าโมงเย็นนะครับพวกสุกี้ช้างเผือกนะครับก็จะขายตรงนี้นะครับ ขวามือนะครับเมื่อเลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้ามาเนี่ยฮะเลี้ยวเข้ามาตามนี้นะครับ ก็คือผ่านตลาดช้างเผือกเสร็จปุ๊บเราเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บเราจะเจอกับ บิ๊กบิ๊กชาบูหมูกระทะซึ่งเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆก็จะผ่านโรงเรียนโกวิทธำรงนะฮะตัวนี้โกวิทธำรงนะครับเชียงใหม่ ตอนเช้ามี เด็กๆ มารอ เข้าโรงเรียนเยอะมากเลยนะครับตรงไปเรื่อยๆนะครับอ่า จะถึงไฟแดงตัวนี้นะฮะไฟแดงตัวนี้คือขวามือเนี่ยเป็นอาเขตหนึ่งนะครับหรือว่าคิวรถช้างเผือกนะครับภาษาทั่วไปก็คือคิวรถช้างเผือกนะฮะ รถแม่แตงแม่ริมนะครับรถฝางรถเชียงดาวก็จะมาจอดตรงนี้นะครับ คิวรถช้างเผือกนะคิวรถพวกรถประจำทางนะครับ เราก็ตรงมาเรื่อยนะครับ เมื่อกี้เราถึงตลาดช้างเผือกแล้วเราเลี้ยวซ้ายใช่ไหมฮะเลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงโลดเลยครับอ่านี่นะครับ ขวามือตัวนี้นะครับเป็นตลาดธานินนะครับ ตลาดธานินนะ ซึ่งตลาดธานินก็จะมีอาหารพวกของ อาหารเหนือนะครับขายเสื้อผ้านะครับคล้ายๆกับ สำเพ็งมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามันมีเสื้อผ้าขายนะครับผู้หญิงน่าจะชอบนะฮะ ตรงเข้ามานะครับอ่าก็จะผ่านตรงนี้ฮะ ราชภัฏเชียงใหม่นะครับขวามือนะครับ ผมขอซิ่งไปเยอะนึงนะฮะ ราชภัฏเชียงใหม่ขวามือนะครับก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับอ่าก็จะ รอทะลุแยกขวงสิงห์นะฮะตัวนี้คือแยกขวงสิงห์นะครับ นี่ครับแยกขวงสิงห์นะฮะ อันนี้ก็ระวังรถหน่อยนะครับอ่าตรงไปนะครับ เราจะไปแม่ริมใช่ไหมเราก็ตรงไปเรื่อยๆนะฮะ แม่ริมแม่แตงนะครับมาทะลุไปนะครับ ใครจะไปแม่ริมนะฮะไปอะไรนะ ม่อนแจ่มก็ไปทางนี้ทางเดียวกันนะครับ ม่อนแจ่มนะ ลงไปเรื่อยนะครับนี่ฝนตกนะฮะ กองมัวนิดหนึ่งนะไม่เป็นไรนะครับ อ่าโอเค ตรงนี้ก็แยกสหพาณิชย์นะครับหรือว่าแยกอ่าสภ.ช้างเผือกนะฮะ นะครับ สหพาณิชย์อยู่ด้านขวามือนะครับศูนย์โตโยต้านะ เราต้องไปเรื่อยๆนะครับ แถวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอ่าก็เป็นสนามกอล์ฟนะฮะขวามือซ้ายมือเป็นสนามกอล์ฟนะครับตัวนี้ แถวนี้ก็จะมีเช้าๆก็มีหมูปิ้งขายนะครับ อ่านี่นะฮะสนามกอล์ฟนะฮะใครที่มาตีกอล์ฟก็สนามกอล์ฟอยู่ตรงนี้นะโอเค <laughs> ลงไปเรื่อยๆครับผม ขับตามกันไปเลยนะครับอืมใช้เลนซ้ายนะฮะอาจจะมีเลนขวานิดนึงนะครับ ผมใช้ความเร็วประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะตอนนี้ช่วงนี้อาจจะ สั่นๆนิดนึงนะโอเค ก็เดี๋ยวผมขอพักเบรกนะครับตรงปั๊มเอสโซตัวนี้แล้วกันนะครับโอเคหลังจากปั๊มเอสโซมานะครับ ก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับผ่านร้านกาแฟกาแฟ เยอะแยะนะฮะเชียงใหม่มีร้านกาแฟเยอะมากนะครับ ก็ลองดูกันแล้วกันว่าร้านไหนที่เหมาะกับคุณนะฮะ จริงๆแล้วมันมีคาเฟ่เยอะมากแล้วก็ร้านกาแฟก็เยอะมากนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ซ้ายมือนะครับนี่เลี้ยวเข้าไปตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่เลี้ยวนะฮะเราก็จะตรงไปเรื่อยๆนะครับ เจ็ดร้อยปีก็ เลี้ยวไปด้านซ้ายเหมือนกันนะครับซ้ายแยกเมื่อกี้นะฮะ เจ็ดร้อยปีนะ สนามกีฬาเจ็ดร้อยปีนะครับใครอยากที่ จะมาดูกีฬานะครับหรือว่ามาวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นก็จะมีให้นะครับ อันนี้ก็ ตรงไปเรื่อยนะครับ ไฟเขียวพอดีนะฮะเราก็ต้องไปเรื่อยนะครับ ซ้ายมือนะครับก่อนที่จะถึงเนี่ยก็เป็น โรงพยาบาลนครพิงค์นะฮะ นี่ครับเนี่ยตึกสีส้มๆเห็นไหมฮะ ส้มๆนี่นะอ่าเห็นป้ายส้มๆนี่ป่ะอ่า นะครับที่รถออกมาเนี่ยเนี่ยนะครับป้ายเนี่ยโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ ผมขอแวะแป๊บหนึ่ง <laughs> แวะแป๊บหนึ่งกล้องหลุดนะฮะโอเค ไปต่อนะ นี่ครับโรงพยาบาลนครพิงค์ตึกสีส้มๆนะครับจริงๆแล้วมันใหญ่มากนะครับมันจะมี ตึกเห็นเด่นชัดคือตึกตึกสีส้มนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอใช้เลนขวานิดหนึ่งนะฮะ ก็ถ้าไปจาก ตัวเมืองนะครับไปแม่ริมแล้วก็ไปแม่แตงนะครับก็จะขับตรงไปเส้นนี้เลยนะครับตรงแบบตรงดิ่งเลยนะฮะ <laughs> ไปแม่ริม ไม่ค่อยจะนานนะครับจากในเมืองมาแม่ริมในอำเภอแม่ริมนะตัวอำเภอนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึงสิบห้านาทีก็ถึงแล้วฮะ เพราะว่ามันห่างจากตัวเมืองแค่ สิบกิโลมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะสิบกิโลอืม นี่ครับมุดอุโมงค์มานะครับตัวนี้ วันนี้ค่อนข้างที่จะฝนตกนะใครถามว่าเชียงใหม่ฝนตกไหมนะครับวันนี้วันที่สิบเก้านะครับ กันยายน สองห้าหกหกก็ฝนตกนะครับ ตกทั้งวันแหละจริงๆก็ตกทั้งวันนะครับ มีน้ำท่วมบ้างช่วงนี้นะฮะถ้าเป็น ตำแหน่งนี้นะฮะเมื่อสองวันก่อนนะครับตรงนี้นะอ่าตรงนี้เลยนะ เมื่อสองวันก่อนนะครับ น้ำท่วมครับ <laughs> โอเค ก็ขับตรงไปนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่ากองพันสัตว์ต่างนะครับก็จะ เห็น มีม้าอยู่ด้านซ้ายซ้ายมือนะครับบางทีก็จะมีม้าอยู่นะ โอเค รถคันนี้ รู้สึกจะเบรกอะไรไม่รู้ <laughs> ขอแซงไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค อ่ะก็จะเห็นด้านซ้ายมือนะครับมีอนุสาวรีย์ของ สมเด็จพระนเรศวรอยู่นะครับน่าจะเป็นพระนเรศวรนะอืมก็ใครที่จะ มาสักการะก็ได้นะครับ เขาจะมีที่จอดรถให้นะฮะตอนนี้คือเขตอำเภอแม่ริมแล้วนะครับ ตั้งแต่แยกปพันเจ็ดนะครับแยกที่เลี้ยวไปทางเจ็ดร้อยปีอ่ะมันคืออำเภอแม่ริมแล้วนะครับ โอเคก็ผ่านวัดนี้นะครับ ตืดมาตรงมา กองมัว <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะ ขับมาสักพักหนึ่งนะครับคุณก็จะเจอปั๊มต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะจะผ่านแมคโครด้วยนะครับใครที่ หาแมคโครอยู่แมคโครแม่ริมนะฮะตรงนี้คือแมคโครแม่ริมนะครับ ไดนาสตี้นะฮะ ก็มีปั๊มนี่ปั๊ม บางจากนะครับปั๊มเชลนะครับ เอสโซอยู่ตรงข้าม นะแต่ ต่อไปคือปั๊มบางจากใช่ไหม ก็ขับไปเรื่อยนะฮะ จะเห็นแยกอยู่ด้านหน้านะครับ อ๋อ สำหรับปั๊ม แอล พี จี อยู่ตรงตรงแยกนะครับตรงนี้นะปั๊ม แอล พี จี นะครับ แอล พี จี ใครที่ รถเติมแก๊สนะครับ แอล พี จี ตรงนี้ ตรงนี้เรียกว่า จริงๆมันเป็นแยกแม่ริมนะครับ เนี่ยแยกริมใต้แต่ว่ามันจะมีหมูกระทะอยู่ตรงเนี้ยมันด้านขวานะครับจะมีร้านหมูกระทะอยู่ ซึ่งร้านหมูกระทะตัวนี้คือร้านหมูกระทะน่าจะ ดีที่สุดในแถวนี้นะครับ น่า <laughs> จะดีที่สุดแถวนี้นะครับอยู่ด้านขวามือเนี่ยนะแยก ริมใต้นะครับ ขวามือตัวนี้ก็จะสามารถไปทะลุอำเภอสันทรายได้นะครับก็คือทะลุ โรงพยาบาลสันทรายได้นะครับ ซ้ายมือตัวนี้คือไป แม่สานะครับไปแม่สา พวกไปม่อนแจ่มอะไรพวกเนี้ยสามารถใช้ทางเบี่ยงซ้ายได้นะครับ นี่ขับตรงไปเรื่อยๆโอ้โห ตอนนี้ น้ำเข้าผม <laughs> ไม่ไหวละ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ ขอให้น้ำมันหายไปก่อน อือหือนะ ตรงนี้เนี่ยที่เราผ่านมาตรงนี้คือเนี่ยตัวเนี้ย คือตลาดแม่ริมนะครับตลาดแม่ริมก็จะมีทั้งทั้งตอนเช้าตอนตีสี่นะครับ เนี่ยแยกตลาดแม่ริมนะครับ มีตั้งแต่ตีสี่ไปนะตลาดแม่ริมแล้วก็มีตลาดเย็นด้วยนะครับก็เป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควรในเขตนี้นะ มีทั้งตอนเช้านะครับ พวกน้ำเต้าหู้นะฮะที่หน้าตลาดแม่ริมก็อร่อยมากนะครับ อร่อยพอสมควรนะฮะไม่ใช่อร่อยมาก เดี๋ยวจะว่ากันไปนะ <laughs> เขตนี้ก็จะมีพี่ๆไรเดอร์วิ่งกันอยู่นะครับอ่าไม่เป็นพี่แก็บนะฮะแพนด้านะครับไลแมนก็จะวิ่งอยู่นะฮะ อ่ะ ซ้ายมือตัวนี้เป็นปตทนะครับแล้วก็แยกซ้ายมือตัวนี้อ่าเป็นแยกที่เข้า ม่อนแจ่มนะครับ อ่าใครที่อยากมาม่อนแจ่มก็ซ้ายมือตัวนี้นะฮะสามารถเลี้ยวเข้าไปได้เลยนะครับม่อนแจ่ม ลาเฟอร์คาเฟ่นะครับ เฟอร์นะฮะเฟอร์ร้านเฟอร์แล้วก็อ่าอะไรเนี่ย ร้านซอมบี้นะครับ หรือว่า คาเฟ่อื่นที่ไปทางแม่แรมแม่ริมนะครับ ก็จะไปทางเมื่อกี้ เราต้องตรงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับเราจะผ่านโค้งนี่เป็นโค้งอันตรายที่สุดนะครับติด อันดับหนึ่ง ในประเทศนะครับ <laughs> ตัวนี้นะค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ ถ้าฝนตกหน่อยก็ควรที่จะระวังนะเพราะว่ามันเป็น โค้งแล้วเสร็จมันเป็นมุดแบบนี้นะฮะมันมุดเลยพอมุดเสร็จปุ๊บเนี่ย นี่นี่เกือบชนเกือบชน <laughs> นั่นเนี่ย อ่ามันมันมุดมานะครับพอมันมุดมาเสร็จมันโค้งแล้วก็มันมุดลงนะฮะ ซ้ายมือนะครับอ่าตรงตรงนี้เรียกว่าแยกเหมืองผ่านะครับ โมต่างๆนะครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้ได้นะครับหรือว่าไปโรงเรียนนานาชาติก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ได้ แต่เราจะไม่ไปเราก็จะตรงไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ จะมีร้านกาแฟนะครับร้านอาหารที่ รถตู้ชอบมาจอดนะฮะเดี๋ยวผ่านเดี๋ยวผมชี้ให้ดูแล้วกัน นี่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 นะครับ เรือนไม้นะครับเรือนไม้หกสิบนะเนี่ยตัวเนี้ย ร้านกาแฟนะครับ ที่รถตู้ชอบมาจอดกันนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมไม่ชอบร้าน เออส่วนตัวผมไม่ชอบอาหารร้านนี้เท่าไหร่นะครับผมจะชอบอาหารร้านตัวนี้มากกว่า เนี่ยใกล้ๆโรงเรียนปะติ้วเนี่ยครับ เนี่ยนะขวามือ ผมจะมาชอบกินนะครับบ้านสวนแม่ริมมากกว่านะครับ ก็เป็นร้านที่เป็นมิชลินสตาร์นะครับ ร้านบ้านสวนแม่ริมนะ ใคร จดได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับบ้านสวนแม่ริมก็ อาหารอร่อยราคาไม่แพงมีอาหารเหนือขายนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ ถึงปั๊มบางจากนะครับ ขอแซงนิดนึง ตรงไปเรื่อยๆนะครับ โซนนี้ก็จะไม่ค่อยมีที่เที่ยวเท่าไหร่นะครับนี่นี่ฮะก็จะโล่งๆไป คือมันจะไปกระจุกกองอยู่ตรง แม่แรมแม่ริมซะมากกว่านะครับพวกร้านอาหารที่แบบ หย่อนขาไปในน้ำอ่า น้ำเหมืองอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าร้านกาแฟติดริมน้ำเหมืองนะ น้ำเหมืองก็คือลำธารนะครับลำธารเล็กๆเรียกภาษาเหนือว่าน้ำเหมืองนะครับ จริงๆมันอาจจะเป็นคลองชลประทานไม่ใช่มันอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรแหล่งน้ำทางการเกษตรเมื่อก่อนก็ได้แต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาเรียกน้ำเหมือง <laughs> นี่ก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ การขับขี่รถเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณระวังรถคอกด้วยนะครับรถคอกถึงรถที่มีกั้นคอกเนี่ยนะอืม เขาค่อนข้างที่จะขับอันตรายเหมือนกันถ้า คนที่ไม่รู้นะครับไปเร่งแซงเขาอาจจะไม่ได้บางที นะ พวกรถ ขนผักรถอะไรเนี่ยรถขนผักรถอะไรพวกนี้นะฮะเรียกรถคอกนะครับ ค่อนข้างที่จะ เบียดรถมอเตอร์ไซค์พอสมควรนะ อย่าไปแซงซ้ายเขาแล้วกันนะครับ ให้แซงแซงขวาเลยนะครับ ถ้าจะแซง รถพวกนี้นะให้แซงขวานะครับแต่ว่าคุณน่าจะแซงกันไม่ได้ เพราะว่าค่อนข้างที่จะแรงนะครับแต่ละคัน ตรงไปเรื่อยๆนะครับ โซนนี้ก็จะมีโรงแรมด้วยนะครับ เรียกว่าโรงแรมไม่ดีมั้งเรียกว่ารีสอร์ทดีกว่า รีสอร์ทนะครับมีพูลวิลล่าด้วยนะครับโซนโซนนี้นะฮะ ป่าติ้วนะครับหรือว่าหนองอับช้างเนี่ย ป่าติ้วหรือว่าหนองอับช้างเนี่ยนะครับ นี่ ตัวนี้ขวามือจะมีพูลวิลล่านะครับ แล้วก็ไม่โฟกัสแล้วกันเราก็ตรงไปเรื่อยๆ วันนี้ค่อนข้างจะฟ้าครึ้มนะฮะ ถ่ายมาให้ดูกันเลยนะครับใครที่ ถามกันเข้ามานะว่า ขับขี่ปลอดภัยไหมนะครับมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยววิ่งแปดสิบนะหกสิบ แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็น คาเฟ่ที่ปิดตัวลงนะครับ เชียงใหม่มีคาเฟ่เยอะนะครับแล้วก็คาเฟ่บางที่ก็ไม่ได้รับความนิยมก็ปิดตัวลง อย่างไว อ่ะ อ่ะ ซ้ายมือนะครับตัวนี้คือแยก ราชภัฏเชียงใหม่ สลวงนะครับเขาเป็น มหาลัยที่ออกมาตั้ง ด้านนอกนะครับอันนี้เป็นวิทยาเขตสลวง ถ้ารับปริญญาก็คือมารับปริญญาตรงนี้นะครับ ช่วงรับปริญญาอาจจะรถติด มากนิดนึงถ้า มาทางนี้นะครับ ก็มารับปริญญาก็คือมารับตัวนี้นะฮะของ ราชภัฏนะครับภาคเหนือโอเค อาจจะมีรถขน <laughs> รถขนมอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหมฮะอันนี้คือรถสหพาณิชย์นะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าน้ำท่วมนะครับตรงนี้ก็จะน้ำท่วมเช่นกันนะครับตัวนี้นะ เขาเรียกว่าผ่านโรงงาน อาหารแช่แข็งนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับโรงงานอาหารแช่แข็ง ตอนเช้าก็มีพนักงานเยอะนะฮะ ต้องระวังนิดนึงแถวนี้ เห็นไหมจะมีรถขับสวนย้อนมานะครับ หากชิดซ้ายเข้าไปเนี่ยมันมันไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คุณต้องเอ่ออยู่เลนซ้ายแต่ว่าไม่ชิดซ้ายสุดนะครับ เราจะผ่าน วัดพระธาตุจอมแจ้งนะครับตัวนี้ พระธาตุจอมแจ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นวัดดังในแม่แตงเหมือนกัน แต่ว่าเราจะตรงไปเรื่อยๆนะครับ ของแม่แตงก็จะไม่ค่อยมีที่เที่ยวเยอะเท่าไหร่นะฮะ ที่เที่ยวมันมันจะไปกองอยู่ บางที่นะครับเช่นรีสอร์ทนะฮะหรือว่า พวกเขื่อนแม่งัดนะครับ ทางเขื่อนแม่งัดอะไรประมาณนี้ก็จะเป็น โซนนั้นซะมากกว่าหรือว่าโซนแม่ตะมานนะครับ โซนบ้านแม่ตะมานหรือว่าพวกของ ไร่ชาลุงเดชอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ซ้ายมือตัวนี้เป็นม่อนละมิงนะครับมีเซเว่นอยู่นะแล้วก็มีร้านกาแฟอยู่ด้วยนะครับ กระตุกนิดนึงนะคลิปมันตัดนะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับเราจะผ่านร้านแม่นายนะครับ ร้านแม่นายเนี่ยผมแนะนำสาขานี้มากกว่านะครับสาขาทางขวาที่ติดข้างกับ บางบางจากเลยนะที่เป็นป้ายสาขาป้ายขาวๆตัวนี้นี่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 ขาวๆนี่ ร้านแม่นายนะครับก็จะมีข้าวซอยนะข้าวซอยแม่นายนั่นเองนะครับมีข้าวซอยไก่อร่อยแล้วก็ข้าวซอยเนื้อก็อร่อย รวมถึงที่แนะนำที่สุดก็คือ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวคล้ายๆกับน้ำเงี้ยวเชียงรายนะครับ ซ้ายมือเราจะไปสามารถไปปลายได้นะครับ ขวามือนะครับตัวนี้เรียกว่าแยกบายพาสนะฮะ ตรงขวามือเนี่ยจะเป็นแอร์ไดมอนด์นะครับ แอร์ไดมอนด์ก็จะมีเครื่องบินจอดอยู่ มีร้านกาแฟนะครับซึ่งเป็นของแบล็คแคนยอนนะ เขาเรียกว่าร่วมธุรกิจกับแบล็คแคนยอนนะครับจะมีโรงแรมอยู่เป็นโรงแรมใหม่นะครับ ค่าห้องประมาณแปดร้อยบาทอืมเป็นโรงแรมใหม่นะแถวนี้ ถามว่ามีโรงแรมใหม่ไหมนะครับมีนะครับแอร์ไดมอนด์ แปดร้อยบาทนะครับ ใครที่จะไปเชียงดาวนะครับให้เติมน้ำมันแถวนี้เลยนะครับ เชียงดาวจะ ขึ้นเชียงดาวนะครับมันจะไม่มีปั๊มน้ำมันนะก็ถ้าใครที่ไปเชียงดาวนะครับหรือว่าไปแม่ตะมาน ควรที่จะเติมน้ำมันนะครับตั้งแต่ปั๊มเชลมานะฮะแล้วก็นี่ปตทนะครับปตทแม่แตงนะครับตัวนี้ ก็จะมี เค เอฟ ซี อยู่ที่สุดท้ายนะครับ <laughs> แล้วก็มี Amazon อยู่นะฮะ ที่สุดท้ายนะครับก่อนที่คุณจะไปเชียงดาวหรือว่าก่อนที่คุณจะขึ้น เข้าไปแม่ตะมานนะครับปางช้างแม่ตะมานนะฮะหรือว่าคุณจะไปไร่ชารุงเดช แม่ฮ่องสอนเนี่ยปายอะไรประมาณนี้ควรจะเติม ปั๊มแถวนี้นะครับตรงนี้เป็น ร้านแม่แตงเครื่องครัวนะครับใครที่หาพวก เตาหมูกระทะนะครับที่มีขายโลตัสนะครับเทสโก้โลตัส มีหมูขายนะครับตรงนี้มี แก๊สกระป๋องขายนะครับ ก็ผ่านตึกสีลุงเนี่ยฮะ พอตึกสีลุงเสร็จปุ๊บเนี่ยโอเคชะลอนะครับมีเซเว่นแม่มาลัยนะครับตัวนี้คือชะลอละ อ่าเรามาจอดหน้านี้นะครับร้านสหเวชนะครับนี่คือ จุดจอดนะครับรถแม่แตงนะครับ จุดจอดรถแม่แตงนะฮะ ก็คือคิวรถแม่แตงนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะมีขนมจีบแล้วก็ผลไม้ขายนะครับ อ่าร้านสาเวชนะครับร้านขายยาที่ใหญ่ที่สุดนะในอำเภอแม่แตงนั่นแหละนะฮะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่รถแม่แตงมาจอดนะครับใครที่ โบกรถแม่แตงแล้วอยากมาจอดที่ตลาดแม่มาลัยนะครับคือลงจุดนี้นะ หน้าร้านสาเวชนั่นเองนะครับคุณจะสังเกตว่าตรงข้าวเนี่ยมี รถขาวแม่แตงอยู่ใช่ไหมครับตัวนั้นคือขากลับเข้าเมืองนะครับถ้าคุณจะนั่งรถ โดยสารนะก็นั่งฝั่งตรงข้ามนะครับ ผมขอขับตัวนี้ด้วยกัน อ่าตัวนี้คือตลาดแม่มาลัยนะครับนี่แม่มาลัยนะครับ นี่ ก็ที่จอดก็จะมีที่จอดมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่าซ้ายมือก็เป็นที่จอด อ่าเสียเงินนะครับนี่เป็นร้าน กาแฟสดนะครับอ่าไก่ย่างไก่ทอดหาดใหญ่นะครับแล้วก็คิวรถปะแปะอยู่ตรงนี้นะ คิวรถปะแปะอยู่ตรงนี้นะครับชะลอนิดนึง พวกนี้ก็จะมีหมูสดนะฮะขายอยู่นะครับ